เอ้า คุณมาทำอะไรนี่
มาเล่นอันนี้เหรอ
ฮะ
มาเล่นอันนี้
คุณมาทำอะไร งานอะไรนี่
ฮะ
งานอะไรคุณมางานอะไร
งาน Isuzu สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force
อ๋อสองจุดสอง
ใช่
ขับยัง
ขับแล้ว
เกียร์ใส่ยังไง
เกียร์นะ
เออ
เรา มือแตะแตะอย่างนี้
อ๋อ
มันอยู่ที่ step นิ้วเรา ใช่อยู่ที่ step นิ้วเรา
อ๋อ สเต็ปนิ้วใช่ไหมสเต็ปนิ้วจะกดเอา
ใช่ เราสับเร็วสับช้าหรืออยู่ที่เราเคยบริหารนิ้วไว้
ใช่ไหม
มันจะอย่างเงี้ย
ไหน อ๋อดูมือใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดเกียร์เราเกียร์เราคว้าอย่างนี้
แต่แต่แต่คุณขับแล้วใช่ไหมเมื่อกี้
ขับแล้ว
สองจุดสอง
ใช่
สองจุดสองอะไรนะ
Max ดี ดี ไอ Max Force
อ๋อ ดี ดี ไอ Max Force
Max ใช่พลังใหม่กำหนดโลก
อ๋อนะ ใส่เกียร์ข้างไหนใส่เกียร์
ใส่เกียร์บวกด้านขวา
อ๋อบวกบวกด้านขวานะ
ลบด้านซ้าย
อ๋อลบด้านซ้ายจะกดด้วยใช่ไหม
ใช่แต่ถ้าเกิดแต่ถ้าเกิดถ้าเกิดเราใส่กระปุกกันนั้นน่ะ
เอ๊ะ
เราต้องเอามือจับอย่างนี้ ตอนเราจับเรามือลูบมาเรามือถูถูหัวก่อน
อ๋อจับ อันนี้ได้ขับไหมเมื่อกี้ ฮะ
ได้แค่งานแรก
ไม่ได้ขับ ได้ได้ทำเหมือนเขาจะกดจะกดไหม
อ๋ออันนี้เห็นบ่อย
อันนี้จับตะเกียร์
อันนี้เน้นจับเกียร์
น่ายับแล้วเนี่ย
อันนี้จะพูดตะเกียร์
อุ้ยจุย อันนี้ครับทีมงาน อันนี้อ่าอีซูซุ
ใช่
อี
อีบู
อีซูซุอะไรนะ
อีซูซุสะพานสี่
อ๋อสะพานสี่
ใช่ครับปลวกแดงครับ
อ๋อปลวกแดง
ระยองอีซูซุเซล
อ๋อใช่ไหม
ใช่ครับ มา
หมวกไหมขอหมวกอ่ะ ไป
คุณจะเอาหมวกทำไม
อันนี้มาจากชลบุรีอีซูซุ
อันนี้มาจากชลบุรีอีซู
ไม่ใช่ผมคนกรุงเทพ
เหรอ เอ๊ะเมื่อกี้เมื่อกี้คุณขับเกียร์อะไร
อ่ะ
คุณขับเกียร์อะไร
เกียร์ดีครับ
ฮะ
เกียร์ดีครับ ออโต้ครับ
อ๋อเกียร์ดี
ก็ดูหน้าตาดีมันขับออโต้ครับ
มีจะกดไหมเมื่อกี้
จุกก็ใหญ่จุกก็
<laughs> โอ้ยตาทีมงานนี่
เกียร์เกียร์เขาก็จับอย่างนี้ใช่ไหม
เออ
เกียร์ดีจับอย่างนี้ไงมันก็จะโคตรอย่างนี้แหละ
เออ
แล้วก็ เบียดเนี่ยดันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ใช่ไหม
อ่าเดี๋ยว
สองจุดสอง
อ่าสองจุดสองเดี๋ยวเอียวไปลองดู
ใช่
ต้องเจอ
ผมผมยังไม่ถึงเวลาไง
ไม่ใช่ขับเกียร์ออโต้เยอะนะ มันมี manual ด้วยนะแปด speed อะ
มีแมนนวลด้วย
manual ด้วย ธรรมดามันหก speed ธรรมดามันหก speed ใช่ไหมแต่ในรุ่นใหม่แปด speed เราใส่ชุดไหน
ขาวไหม เฮ้ย ขาวไหมขาวไหม เกียร์ขาวไหม ขาวไหมอ่ะเมื่อกี้อ่ะ
ขาวจั่วเลย
<laughs> ไอ้ตามาโดนจุ่มเยี่ยมตก เราต้องไปดูแล้วมันขาวจริงหรือเปล่าวะ ไปทางไหนวะ เราต้องถามนักแข่งหรือเปล่า นักแข่งอยู่ไหนวะ
ขาวไปหมดแล้วขาวขาว
นักแข่งอยู่ชั้นบน
อะไร เขามองเห็นไหมเนี่ย
เห็นในรูข้างบน
ไหน เป่า เป่า เป่าดิ จับ จับจับ เอาเป่างง เขามองเห็นอยู่บ่ เดินชนดูไหม เฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว เฮ้ย นั่นนั่น
ใครอยู่ในนั้นวะ
ใครวะ
ใครไปดูรู้
ใครวะ
ฮัลโหล
โหล
ฮัลโหล ดูตาดิเนี่ยดูดู
ดู ไหน ไหนตา
หายใจออกว่า
หายใจออกไหม
เนี่ย อะ
ออกเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิดโรยหมดเลยตรงนี้ดูดิหายใจออกไหม
ออก
ไม่ออก
นี่หัวอยู่นี่เนาะนี่
อันนี้อันนี้อันนี้ชื่ออะไรครับอันนี้ชื่ออะไร อะไรนะ แบ็คฟูด
เจ็บเจ็บคอไหม
หนักคอ แบ็คฟอร์ด แม็กฟอร์ดแม็กฟอร์ด อ๋อแม็กฟอร์ดอีสุแม็กฟอร์ด อีสุแม็กฟอร์ด
ตัวเองรีดอยู่เหรอ ตัวเองใส่อะไร อันนี้สิบเหรอ
อัตราทดสิบ อันนี้สองจุดสอง แต่อันนี้เราจำไม่ได้คืออะไรก็ไม่รู้สี่ร้อยเนี่ย
นี่ใส่ตรงนี้ เขาไม่ให้หนูไปอ่ะ ใครจะอุ้มหนูไหม
นั่นไงน้องคนนั้นไง
ไอ
ไม่ใช่พี่จะไปขับแล้วหรอ
เอ้า
คนละรอบได้ไหม
ก็ได้ทำไมจะไม่ได้ <laughs> ก็ได้
คนละรอบได้ไหม เรื่องอะไรวะ นี่นี่นี่มาแล้ว
อะไร
นี่เราจะ
ขับนี้ขับคันนี้นี่
เออลูกครับลูก
นี่
ก็ถามเขามีจะขับมิวเอ็กไง มามาแต่เขาบอกว่ารอ
โน้น
สี่ประตูขับสนุกพี่
โน้นคนนู้นไปแล้ว เออ บอกให้ขับสี่ประตู พอคิดว่าจะซื้อสี่ประตูจะไปขับทำไม MU-X
เนาะ
เออ
เอ๊ะแกไปเอาแกไปเอาสิบล้อแกมาวิ่งเหรอ
เราคิดจะออกสี่ประตู เออ
แล้วใส่
เราจะออกสี่ประตูเราจะไปเอาทำไมมิวเราจะไปลองทำ MU-X ทำไม เปลี่ยนใจแล้วตอนแรกว่าจะเอา MU-X ไงไม่เอาแล้ว มันมันขนยางไม่ได้ ยางสิบลงสิบล้อมันยาก
ได้แต่เดิม
ขนได้อยุแต่ว่า
บอก
ไม่ขนได้อยุแต่ว่า <coughs> นั่นแหละ <coughs> มันเป็นฝุ่นมันอะไรเข้าในรถไง อันนี้มันใช้งานข้างนอกไอ้นี่ไง เราก็เลยว่า
ครับผม
เอาอันนี้ดีกว่า
โอ้ถ่าย
ขอขอคลิปตอนขับได้ไหมอย่างเงี้ย พาเอียกทุกโค้ง
ถามว่าหนูว่าถือนิ่งขนาดไหน กล้าให้ลูกค้าเลยค่ะ
ไปถ่ายพี่ด้วยไหม
ค่ะ แค่รอบเดียว
เดี๋ยวไปถ่ายพี่ด้วยไหม
พี่ต้องพูดใช่ไหม
เออ
นี่แหละตัวพูดเลยนั่นนี่
ไปไหมล่ะถ้าไม่ไปก็ไม่เป็นไร
ลองลอง
พี่อย่าพูดอย่างนี้สิหนูก็อยากไป
อ่าแล้วนุ่นเขานั่งรออยู่ก็ยังไม่ไปขี่เลย นู่นสามสาม เขายังคิวนั่งรออยู่เลยตัวเองจะไปขับก่อนเขาแล้ว
รีบรีบ
เออ นู่น
ให้ขับอันไหนก็ขับหมดเลย เครื่องตัวเดียวกันไม่ใช่เหรอ
ตัวเดียวกัน
สาวอีซูเลดี้นะคะ แนะนำตัวกันอีกสักรอบหนึ่งเผื่อใครจะลืมนะคะ
ใช่
ดิฉันอีซูเลดี้อาร์วีค่ะ